เด็กน้อย อันว่าแต่ได้ปีกว่านี่ล่ะ
เว้าบ่ทันเป็นบ่
ถูกมาจักงวดแล้ว
สอง
สองงวดแล้ว
เอ้าหน้าน้องบอกเลขแบบใดกดโทรศัพท์บ่ซั่น
อืม
แกกดแล้วก็ได้ถามไม่ได้ถือกบ่ แกว่าถือก
อ๋อ
แกเงือกหัวเลยดิโอ้ยเสียดายทายเอาเด้พุ่นแหล้ว
เพิ่นพยักหัวแต่ว่า
เออ
อืม
ให้เว้าบ่รู้
บอกได้พร้อมถือก
เออ
ถือกบ่ถือกพุ่นนี่
เว้าซ้ำนี้
แม่น
โอ้ยมากับบ่อันให้คลิปให้เสียงเนาะ
ลมอะไรพัดเพมา
2 ล้าน 8เนาะ
ได้ 2 ล้าน
ถึงนี่
มันสูตรลับมีที่มาบ่
8 ติ
นอนเอา
รับมิติมาเซียนเอ
เอาสิแล้วของเฮานี่เนาะ
รับมิ
แต่ก็บ่รู้ว่ามันสิเป็นจั่งใดฮอดหูเฮา
แม่น
เพราะว่านี่ก็ไปได้ยินมาก็เลยอยากมาเว้าสู่ฟังเนาะ
มาแบ่งปัน
ว่า มื้อนี้แดด แดดปนครึ้มครึ้มปนแดด
หน้ากากอยู่ไส
เอาก็ได้ยินว่าเด็กน้อยบอกเลขทางคุ้มเฮียนนะ ถือกันตึ้มตึ้มสองสามงวดแม่นอีหลีบ่ฮะ
ผู้ใดล่ะ
อืม
โศกไส้ฮัลโหล
เอา
ก็ใช่พี่น้องบ่เจ้าตัว
ใช่พี่น้องแหม่เด็กน้อยบอกเลขตึ้มตึ้มสองสามงวดน่ะลืม
โอ้ น้อง น้องหน้าเบลว่ะผู้ใด
เจ้าก็คือสิขี้ร้ายเพราะนั่นหลานเจ้าของคักๆมันดังตึมตึมอยู่
นั่น เฮ้ ยไปเฮ็ดอีหยังอยู่ไสเขาเจ้าถือกเบิดบ้านน่ะแหม
สั้นบ่บ่รู้อีหลี
ถึงเมื่อบ้านเมื่อญาติพี่น้องได้ยินแต่ว่าซื้อของมาให้ย้อนบอกเลขซื้อ
บ่รู้ ตกข่าว เห็นในคลิปคือกัน
นั่นเห็นบ่เจ้าก็บ่
ตกข่าวคัก
ยังบ่ไปหาไปถามสัมภาษณ์อยู่บ่เด่น
เออ
แต่ว่าโศกไส้มือนั่นว่างใดก็ มาหาฮอดบ้าน น้องหน้าเบล
เออนั่นล่ะเดี๋ยวคอมเมนต์เดี๋ยวเห็นใน Facebook ล่ะของอันแม่นอะไรยายน้องหน้าเบล
อ่า
โอ้ยบอกเลขถูกสองงวดแล้วว่าซั่นมีคนซื้อของมาฝากเยอะเลยเบลเลย
เออแม่นอีหลีก็เห็นในคลิปคือกัน
นั่นละ เดี๋ยว
<laughs> บัดนี้มื้อวานบ่โศกไส้
มือว่านครับมือว่าน
ตาเพื่อนพามาเล่นฮอดเฮียน
อืม
โศกไส้แล้วโทรศัพท์ไปกดบ่ถ่ายคลิปพร้อม
โอ้
ขึ้นบ่ทันเอาแต่โทรศัพท์ไปให้กด เพิ่นเลยกดตัวใดก็08อิหยังก่อนโศกไส้ 088585
585
โอ้ยมีแต่
อันแรกเครื่องหมายบวก
088585 หกโตเลย
แม่น
088585
ได้ยินแต่เพิ่นเว้ากันเจ้าของก็อยู่ในบ้าน เพิ่นมีหลักฐานอยู่แล้วเพิ่นเอามาเบิ่งบอกเพิ่นแคป
585
เอา
ไว้
แสดงว่าบ่รู้นำเพิ่นถือกตึมๆบ่รู้
บ่รู้อีหลี
เป็นตาศูนย์บ่ เอ้าเป็นหยังคือต้องเอาโทรศัพท์ไปกดน้องบ่เว้าน้องกดให้บ่
<laughs> มัน เว้าบ่ทันเป็นกำลังหัดเว้า
เราสองงวดที่ผ่านมาก็กดให้จั่งซี้บ่
แกเล่นโทรศัพท์ว่าซั่นบาดถามไปถามมา
อืม
เล่นโทรศัพท์ก็เลยกดเป็นตัวเลข
อืม
สิแม่นไอ้ คนงานลงน้ำบ่ที่เขาเจ้าถือ
โอ้คนงาน
ก็บ่ได้คุยกันจักเที่ยอีหลี เห็นเพิ่นโพสต์จังรู้คือกัน
สองงวดงวดแรกให้ตัวใด รู้บ่
บ่รู้ว่าบ่รู้ตกข่าวโศกไส้เอามาเบิ่ง
โทษโทษเอาโทษ
ไอ้นิดโพสต์บุ้ย แต่ว่า แนวมันต่างคนต่างไปเห็นบ่เพิ่นก็อยู่แต่บ้านเฮาก็มีแต่ไปทางอื่นไปเรื่อยๆจังซี้นะ แต่ว่ามื้อวานนี่เพิ่นมาเล่นอีหลีเพิ่นกดให้แล้วนั่นอยู่นำโชคไส้
ตัวใด่
แม
เพิ่นร่วมหาอยู่นั่น
เอาเลขลับก่อน
585
ท้ายมันน่ะ585
เอ้าตรงกับเลขลับโคราชเลยบ่
โอ้ยจะปาก
โอ้ย รับความลับอย่าปากนะพี่น้อง
ตัวใดกว่าตัวใดกว่าท้ายมัน
585
มีศูนย์
585
เด็กน้อยบอก
ด้วยอะ
เด็กน้อยอันหัวแต่ได้ปีกว่านี่ล่ะ
เว้าบ่ทันเป็นบ่
ถูกมาจากงวดแล้ว
สอง
สองงวดแล้ว
จ้า
ร้านเจ้าของคักๆ
หลาน แต่ว่าอั่น
แต่ว่าเพิ่นได้มาสองงวดแล้วบ่รู้
บ่รู้เห็นแต่เพิ่นโพสต์ยามอันผู้เพิ่นถูกเอาของขวัญมาให้หลาน
ก็บ่สนใจคือเก่า <laughs> ก็มองข้าม
เมื่อวานจนร้านไปหาเฮียนก็ยังเซย
มื้ อวานนี่ก็ยังเซยผู้นั้นเอาโทรศัพท์มาให้ถ่ายโอ้มาให้กดก็ลืมถ่ายน่ะแหมแปลกบ่
เป็นตาศูนย์บ่โอ้ยก็มันเหลือใจเด้บ่
บัดนี้เอาโชคใส่ได้คลิปบ่บ่ลืมว่าซั่น เอาแต่โทรศัพท์มาให้เพิ่นกดเลขให้กดได้หกตัวพู้นเด้อ
เพิ่นเว้าบ่ทันเป็นเพิ่นเลยกดโท่รศัพท์บอกเอา
แม น แม่น
อายุ1 ขวบติ
ขวบกว่านี่ล่ะ
ได้ตัวใดก็เพิ่นได้ตัวใดก็
กำลังหัดเว้า ท้ายมันน่ะ585แต่ว่าเทิงหมด เพิ่นกดให้น่ะมันหกตัวแม่นบ่โชคชัย
หกตัวมีตัวใดเนี่ย
ไสอันเจ้าแคปไว้เห็นไหมอยู่ไส
แคปมาเบิ่งดูหลักฐานน้อง
กำลังหา
ปัญหา
ก็คือสองงวดที่ผ่านมาน้องกดโทรศัพท์
เล่นประมาณว่าเล่นโทรศัพท์แล้วกดเป็นตัวเลขจั่งซี้นะ
ซุ่มมันจอบเอากะคักเนาะ
จนเงินอุ๊ยได้เสย
บ่รู้เรื่อง
เออความหมายคือน้องบ่ได้เว้าเป็น
เป็นไป
แล้วบัดนี้เด็กน้อยมันจะแม่นเนาะค่ะเด็กน้อยมันจะมักแม่นเดะ
คำเว้า
แม่น
เด็กน้อยเว้าบ่เป็นพ่อ
แม่นกำลังหัดเว้า
ที่แรกก็บ่ได้ยินข่าวดอกเห็นเพิ่นว่าโอ้บอกถูกเลยไปคอมเมนต์ว่างวดนี้บอกตัวใดน้อจ้าอันตาเพิ่นพาไปเล่นน้ำตาเอแล้วตัวว่าซั่น
อืม อา เออแม่นอีหลีมื้อวานนี้
นั่นล่ะเพิ่นเว้าคำซ้ำนี้ล่ะเพิ่นว่าเออเดี๋ยวถามตาเอยายจุ๋มเว้าว่าซั่น
ส่วนผู้แคบผู้หา
แต่ว่ายายจุ๋มพู้นทำงานอยู่หลังบ้านเออโชคชัยถ่ายแล้วล่ะว่าซั่น บาดออกมาโชคชัยถ่ายคลิปบ่บ่มีแต่ให้กดว่าซั่น
ไปเอาไม้กดบ่คือเก่าดิเด็กน้อย
เอา
แม่น
น้องอีหยังก็
ว่าแล้วเราก็เอาตัวนี้ล่ะ
น้องอีหยัง
น้องนาเบล
น้องนาเบลเพิ่นบอกถูกมาสองงวดติดแล้ว
แมนแต่ว่าจำลบทีมแล้วนี่
บ่
เอานี่เพิ่นบอกกับผู้นี้แม่นบ่นี่
เอาจำได้เท่านั้นละ
จำได้เท่านั้น
เพิ่ นบอกกับลุงโศกไส้บ่
เอาจำเอาแตะไทย
เท่านั้น
แต่ว่าผู้พูนผู้เอาให้กดน่ะ
ครับผม
โอ้นี่นี่
เพิ่นบอกเพิ่นกดให้เพิ่นไม่ได้บอกดอกเพิ่นกดให้
อืม
เอาโทรศัพท์
ให้จิ้มเอาเด้อว่าซั่นเอาโทรศัพท์มาเอาโทรศัพท์มาบ่พอว่า เพิ่นสิจิ้มให้ เพิ่นเลยจิ้มให้008585 6 โตเลยจำได้
จำได้อยู่
58ว่าแม่นบ่ 585
แต่ว่าจำบ้านจำได้จั่งซั้นล่ะ
เนี่ยจำเอานำนี่เด้อนี่
จำเพราะว่ามันลบไปลบออก
บ่แคป โอ้ย
บอกแคบไว้อยู่ดิจะลบบ่
ลบออก
เอาบ่เป็นหยังเอาที่จำได้
ตัวใดก็
เอาตัวท้าย
ศูนย์บ่เอาบ่
58
585ท่านหกโต มันก็สิมี
มาแม่น
กากบาท
088นี่ล่ะ
ใจลองกดดูมันสิเป็นจั่งใดกดกับเครื่องคิดเลขแม่นบ่คือกดกับอั่นโทรศัพท์เอาลองกดดูมันเป็นจั่งใดแล้วก็หันมาเบิ่ง
กดเบอร์โทร เบอร์โทร
มาแม่นได้เบิ่งนำเลาอยู่แต่ว่าหั้งบ่ได้ถ่ายนำเลา เอาเครื่องคิดเลขมา
ถูกมาแล้วสองงวดอยู่ใน
แม่นอยู่
ร้านคักๆเนาะ
เขาเจ้าซื้อขนมมาให้
ของเล่น
จักของเล่นจัก
ของเล่น
เพียบ
อิหยังผู้หนึ่งถือเป็นแสนว่าซั่น
เพียบ ไปถามมันมื้อนั้นไปถามมัน
เออเดี๋ยวถามตาเอยายจุ๋มเว้าว่าซั่น
แต่ว่ายายจุมพูนทำงานอยู่หลังบ้านโศกไส้ทายแล้วล่ะว่าซั่น บ้านออกมาโศกไส้ถ่ายคลิปบ่มีแต่ให้กดว่าซั่น
เอา
ไปเอาไม้กดบ่คือเก่าดิเด็กน้อย
แม่น
น้องอีหยังก็
ว่าแล้วเราก็เอาตัวนี้ล่ะ
น้องอีหยัง
น้องนาเบล
น้องนาเบลเพิ่นบอกถือมาสองงวดติดแล้ว
แม่นแต่ว่าจำลบถิ่มแล้วนี่
บ่
เอานี่เพิ่นบอกกับผู้นี้แม่นบ่นี่
เอาจำอันจำได้เท่านั้นละ
จำได้เท่านั้น
เพิ่นบอกกับคุ้มโศกไส้บ่
เอาจำได้จำเอาตะไคร้
เท่านั้น
แต่ว่าผู้คูณผู้เอาให้กดน่ะ
ครับผม
โอ้นี่
เพิ่นบอกเพิ่นกดให้เพิ่นบ่ได้บอกดอกเพิ่นกดให้
อืม
เอาโทรศัพท์
ให้จิ้มเอาเด้อว่าซั่นเอาโทรศัพท์มาเอาโทรศัพท์มาบ่พอว่า เพิ่นสิจิ้มให้ เพิ่นเลยจิ้มให้008585
จำได้อยู่
หกโตเลยจำได้
58ว่าแม่นบ่585
แต่ว่าจำบ้านจำได้จั่งซั้นล่ะ
เนี่ยจำเอาน้ำนี่เดี๋ยวดิ
จำเพราะว่ามันลบไปลบออก
บ่แคป
บอกแคบไปอยู่ดิจะลบบ่
โอ้ย
ลบออก
เอาบ่เป็นหยังเอาที่จำได้
ตัวใดก็
เอาตัวท้าย
ศูนย์บ่เอาบ่
58
585ท่านหกโต มันก็สิมี
มาแม่น
กากบาท
088นี่ล่ะ
ใจลองกดดูมันสิเป็นจั่งใดกดกับเครื่องคิดเลขแม่นบ่คือกดกับอั่นโทรศัพท์เอาลองกดดูมันเป็นจั่งใดแล้วก็หันมาเบิ่ง
กดเบอร์โทร เบอร์โทร
มาแม่นได้เบิ่งนำเลาอยู่แต่ว่าหั้งบ่ได้ถ่ายนำเลา เอาเครื่องคิดเลขมา
ถูกมาแล้วสองงวดอยู่ใน
แม่นอยู่
ร้านคักๆเนาะ
เขาเจ้าซื้อขนมมาให้
ของเล่น
จักของเล่นจัก
ของเล่น
เพียบ
อิหยังผู้หนึ่งถือเป็นแสนว่าซั่น
เพียบ ไปถามมันมื้อนั้นไปถามมัน ย่านิด น้องเดียวน้องอันนี้ก็ที่เถอะ
อาเบ
หน้า
หน้าเบล
ล
น้องนาเบลถืออีหลีบ่ฮะ
น้องนาเบล
ถือ เขาเจ้าซื้อขนมเขาหยังมาให้ของเล่นมาให้ เดี๋ยวงวดสิมาเขาสิมาเอาเด้อว่าซั่นเห็นมาถ่ายคลิปอยู่
นี่คันตามข่อยเบิ่งเด้อข่อยว่าแม่นแกกดจั่งซี้ล่ะ โอ้แกกดอันมัน
หกโต
หกตัว
เจ้าเอาหม้องใดให้แกกดเอาหม้องเป็นเบอร์
เบอร์โทร
กดโทรแม่นบ่
มันค่อยได้หลาย
นี่แม่นบ่
มันกดได้หลาย
นี่มันสิขึ้นแบบนี้แหม ใส่เครื่องหมายบวกเบิ่งหม้องใด
ถูกเป็นแสนติบ่
แค่ถือหลายอีหลีถือเป็นแสน
สามโตสองโตบ่งวดนั้นถูกสามโตบ่งวดแรก
งวดแรก ถึกสามตัวมั่งถึกงวดสองถึกตัวบ่รู้จักแต่บ่ได้สอบเพิ่นคัก
สองตัว
แต่ว่ากด
บ่ทันได้ไปหาเพิ่นแม่นบ่ ไปถามยายไป
บ่
มาฮอดเรือนเลย
ถามยายแหน่เด้อ
เพิ่นไม่ให้คลิปฮอดเฮียนแต่ว่าตัวบ่เอา
อื้อจนเพิ่นอยากให้ออกจนเพิ่นอยาก
เออ
คือคิด
ให้หลานออก
อาก็ได้ถามมาน้าน้อยมาหยังโอ้น้าเบลอยากมาเลาะเล่นว่าซั่น
นั่น
พู้น
เพิ่นมาเข้ามาเฮียนเอ้าได้เลขไปก็ได้ถาม เพิ่นสิมาให้เลขล่ะติแห่งใดบ่ว่าซั่น
อืม
เอาโทรศัพท์มาให้กด
จู่ๆเพิ่นอยากมาตาเลยพามา
แม่นเอาโทรศัพท์มาให้กด
นี่เพิ่นสิกดให้เป็นแม่นจั่งซี้บ่คันข้อยจำบ่ผิดข้อยเบิ่งนำเจ้าบึดหนึ่งแต่ว่าสิมีเครื่องหมายบวกอยู่ทางเทิงอดอยู่ทางหน้า
แบบนี้เลย เป็นแบบข้างหน้า
ว่าแม่นเลข
ให้สิเป็นแบบนี้นี่ แบบนี้เลยนี่ แกกดไหนเอา
มืด อยู่ดีๆหลานอยากมาเรียน
สั่งพาหลานมาเล่น
นี่
หลานอยากมาเรียนเฮียนตาเอยายจุ๋มนำ
แบบนี้เลยนี่
แม่น
บัดนี้
คล้ายๆว่าเพิ่นอยากแบ่งปันจั่งใดบุ
ก็อยากมาให้เลขล่ะ ก็ว่าอยู่
แต่ท้ายมันจำได้อยู่
เออนี่
ท้าย
เป็นจั่งซี้เลย
585ท้ายมัน
มันขยายได้บ่
จำเอาแต่ท้ายโอ้นคือเลขลับ
มืด มันเหลี่ยมไหมเดี๋ยว
โคราชแท้ว่าซั่นคือในใจดิ
ได้คิดอยู่
ได้คิดว่าโอ้งวดนี้สิจัดซะบ่พุ่นแหล้ว คิดในใจเด้
คือตรงแท้ติ
มันตรง
เพิ่นไปหามื้อใดก่อนนี่
เมื่อวานนี่
ไปเมื่อวานนี่
ว่าน
ยามมื้อเช้า
กำลังพากันอัน
ไปเมื่อวานนี่
ผู้นี้ก็ยากทำงานบ้านอยู่พู้นแหล้ว
แต่ว่าไป
ได้ยินแต่เสียงเว้ากัน
เดี๋ยวสิพาไปสอบไปเอาคลิปไปเอาบ่บัด
ไป
ไปแล้วเนาะ
เดี๋ยวสิพาไป
คันเพิ่นให้ทายนี่เพิ่นอนุญาตบ่
ให้ทายอยู่
แต่ว่าอันบ่อยตาบอกคลิปแล้วเนาะ
อืม อืม
อยากเมียอย่างเดียวแหม
แม่น
เออ
บาดกดอันนี้ให้แล้ว
ที่แรกอยากมา
ก็เลย
ตัวใดก็โชคไส้
ตอนยังบ่คันบอกน่ะอยากมาแฮง
585 3ตัวเลยครับ
ก็บ่ได้ยินแต่เสียง
เพิ่นกดให้
585
เพิ่นเว้ากัน
ครับเลขท้ายมันแต่มันกดให้6ตัว
พอกดเลขให้แล้วแล้วเพิ่นอยากเมีย
เด็กเมียได้เอาขนมให้อีก
เอาขนมให้แล้วเมียอย่างเดียว
อืม
แม่น
บ่อยู่ตาเว้าหยังก็บ่ได้มีแต่สิเมีย
แต่ว่าก็แปลกเนาะ
อืม
แปลกอยู่ดิ เพิ่นบอกถือมาสองงวด
แม่น2 งวดแล้ว
อันนี้ก็ซักเป็นตากับยายคือกัน
แม่น
แม่น
ซักตากับยายแต่ว่าบ่แม่นตากับยายของเพิ่นโดยตรง
อืม
แม่นเป็น
แม่น
เนาะ
ลูกพี่ลูกน้อง
เป็นเครือญาติกันนะ
เป็น เครือญาติ
ก็ถามเพิ่นอยู่มาถ่ายได้บ่ได้
อืม
ท่านได้ไปติดตามเพิ่นก็ไปซะ
ค่ะบัดนี้ก็คือว่าเราก็เห็นมันอยู่ใกล้โพด มันอยู่ซ่านดังบ่คือจั่งใด
แม่นแม่น
แม่นมัน
บัดนี้เพราะว่า เพิ่นก็โพสต์แล้วเพิ่นก็เว้าสู่ฟังก็พากันเสยทั้งที่เจ้าของพากันหาคลิปเลขอยู่
เสย
แม่น
แล้ว
เมื่อวานเพิ่นมา
อันนี้
บ่
ให้ฮอด
ก็เงือด
สิว่า
เรือน
คักว่า
หยังตั้งแต่ ให้น้องกดโทรศัพท์ให้เนี่ยยังบ่พากันตั้งกล้องนั่นแหม
ยังบ่ทาย บัดนี้จู่ๆน้องเพิ่นอยากไป
บ่ตั้งกล้องเลย
อยากมาหาลุงเอ
ย่างเล่นอยากไปเลาะแล้วก็ไปอยากไปเฮียนนั่นพร้อมตาเพิ่นก็เลยพาไป
แม่น
อา
พอพาไปพะนั้น
พามา
เพิ่นพานั้น
เอาแล้วเพิ่นคิดพ้อโทรศัพท์มาให้กดเดะ
เออ
ก็คิดว่าเลาสิ
เอาเลขมาให้บ่เอาเลขมาส่งบ่เอาหยอกหลาน
เว้าหยอกหลาน
จะเลยเอาโทรศัพท์ให้กด
เพิ่นก็กดให้เลย
แม่น
แต่ผู้ตานี่เพิ่นบ่ได้
บ่ได้ตั้งกล้อง
ตั้ง
บ่ได้
บ่คิด
กล้องตากับยาย
ตั้งกล้อง
บ่อยากถ่ายรึจั่งใด
เป็น
คิดบ่พ้อ
คิดบ่พ้อ
คิดบ่พ้อเป็น
<laughs>
ยังมีเป็นจั่งใดบ่เป็น
คิด
คิดบ่ทัน
คิดบ่ทัน
วัดไปแล้วโอ้เสียดายเด
เออ
บ่มีหมู่ทายก็บ่ทาย
้
แม่น
เนาะโอ้ยเงิดหลาย
พู้นนี้บัดนี้ป้าก็ถูบ้านอยู่ในบ้านได้ยินแต่เสียงเพิ่นเว้ากัน
อืม
ก็บ่หัวซ่า
บ่ซ่า
เออ
แต่ว่างวดก่อนน่ะสองงวดที่ผ่านมามีคนถืกนำน้องหลัก
แม่นครับ
ถือฮอดแสนพู้น
ถือหลักแสน
หลักแสนก็
คนหนึ่งถือเป็นแสน
ก็มี
ก็สิเป็นคนงานที่มาเฮ็ดงานอยู่
หลักหมื่นก็มี
คิดว่าน่าสิเป็นอันพาหลานไปเล่นลงน้ำเพราะว่า
โรงน้ำแม่นบ่ มันมีโรงน้ำ
บ่รู้จักหน้าอันคนที่เขาเจ้าถือเพิ่นก็ถ่ายให้เบิ่งอยู่ดอก แต่เราบ่รู้จักเพิ่นเนาะ
ก็สิแม่นเป็นคนงาน
พนักงานเพิ่นล่ะ
เดี๋ยวต้องไปถามกับคุณตาคุณยายเพิ่นเองว่าน้องถูกสามตัวเลยเดะเนาะต้องได้เป็นแสนเนาะต้องถูกสามตัวเนาะ
แม่น และ
ไปต้อยภาพไป
ก็ได้ถามว่า เอ้าหน้าน้องบอกเลขแบบใดกดโทรศัพท์บ่ซั่น
อืม
ก็
อ๋อเพิ่น
บ่
ถามแค่นี้ก็โดนๆจั่งเห็นกัน
เพราะว่าเว้าบ่ทันเป็น
อืม
แม่น
ว่าเป็นเพราะอึอึอะอะ
กำลังหัดเว้า
เออ
แต่แจกกดแล้วก็ได้ถามไม่ได้ถือกบ่ แกว่าถือก
อ๋อ
แกเงือกหัวเลยดิโอ้ยเสียดายอาทายเอาเด้พุ่นแหล้ว
เพิ่นพยักหัวแต่ว่า
เออ
อืม
ให้เว้าเพิ่น
บอกได้พร้อมถือก
เออ
ถือกบ่ถือกพุ่นนี่
เว้าซ้ำนี่
อืม
บอกซ้ำนี่ ความจริงจะบอกอีหลี
จ้า
เสียดายเนาะบ่ได้เห็นตอนน้องเว้า
แต่เจ้าของคือบ่ทายนั่นติ
แต่ของบ่ได้ถ่ายรูปเอาโอ้บ่ได้ถ่ายคลิปเลย ก็เลยบ่ปาก
คันแม่นไปหาให้น้องกดอีกก็ย้านบ่แม่นตรง
แต่เงือดแต่
มันก็สิเป็นตัวใหม่หั้นแหล้ว
ตัวเก่าเนาะ
เงือดตั้งแต่บ่พากันตั้งกล้องนี่ก็เงือดแท้น่ะ
แต่ว่าก็บ่แน่เดิเผื่อมันเป็นตัวเก่า
อืม
ก็บ่แน่เดิก็เผื่อน้องกดไปตัวเก่าอันนี้สิว่าทุ่มมัดมีพุ่นน่ะ
ก็บ่แน่แหละ
มันก็บ่แน่เดิเนาะ
อืม
ไปตามเนาะลองไปตามเบิ่งเนาะ
ไปตาม
ตาม
เดี๋ยวเขา
ร่องเบิง
บ่ยาก
บ่ยากดอกไปตามร่องเบิง
เพิ่นอยู่บ้านตลอดอยู่
อืม
ไปมื้อนี้ก็ได้ สันว่าง
มื้อนี้เราบ่ว่างเด้ลูกต้องตอนแลงจั่งสิว่าง
โอเคตามนะสรุปก็คือ088อิหยังเกาะ
บ่
088582
585
โอ้58
585ใช่มันน่ะ
088585
เขียนตัวเลขเพิ่นว่า